ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นวันนี้นะครับ ผมจะพามาทำ แกงหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองนะครับ ยายฝากมาให้ แกงแล้วก็ใส่ปลาใส่ ผักอีตูนี่นะครับ แต่เมนูนี่มันเด็ดคือ มันเป็นลูกคอกปลาช่อนนะครับ ลูกคอกปลาช่อนเอาใส่แกงหน่อไม้ส้มนี่ มันก็หายากนะหากินที่ไหนจะมีอะ ลูกคอก แล้วก็มีปลา นี่น้ำเดือดนะครับ น้ำนี่เขาใช้ มันเป็นน้ำซาวข้าวครับ มันเป็นน้ำ เขาบอกมาผมให้ผมใส่น้ำซาวข้าว ที่เราเอาแช่ข้าวเหนียวนะครับ น้ำมันจะออกเขาบอกรสชาติมันจะดีขึ้น ล้างสากครกนะ น้ำเดือดก็ใส่พริกลงไป ชอบ พริกมันก็จะมี พริกขี้หนูหอมแดงหอมขาวแค่นั้นนะครับ ล้างครกหน่อย พริกขี้หนู นี่ก็ปลา ปลาอะไรไม่รู้อะปลาอะไรนี่ ปลาขงฮื้อ พอดีผมไปเซ็นทรัล แล้วก็แวะซื้อมา น้ำเดือดก็ หน่อนี่มันอาจจะต้มเพิ่มนิดนึง ใส่หน่อไม้ส้มไป กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ แกงหน่อไม้ส้มใส่ ปลาเนี่ยนะครับแล้วก็ใส่ ลูกคอกปลาช่อน นี่น้ำมันตั้งร้อนๆเดี๋ยวผมจะปลามันเยอะไปเดี๋ยวทอด กินด้วย มันมีมือเดียวเอา ปลาเลยนะครับ มา ใส่ฟิตไว้มันแข็งหน่อย สงสัยจะก้างเยอะปลานี้ ครับ ปลา เกลือผมอยู่ไหนดูกัน แล้วก็ใส่หมักเกลือนิดหน่อย มาเกลือนิดหน่อย ปลาสดๆนะครับ น้ำมันร้อนๆ ใส่ลงไปเลยสี่ชิ้นนะ ทอดไปด้วยกันเลย ครับเรากลับมาดูแกงหน่อส้มครับ แกงหน่อส้มเรา เริ่มจะเดือดครับ ใส่ตะไคร้ลงไปหัวหนึ่งทุบพอแตก มันดับคาวปลาคาวอะไรนะครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนผมถึงจะใส่ปลา นี่เป็นปลาทอด หมักธรรมดานะครับหมักใส่แต่เกลือก็พอ ทอดน้ำมันให้ท่วม ใส่น้ำมันเยอะๆหน่อย เดี๋ยวก็กินกับข้าวเหนียวนะครับนี่น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ แกงหน่อไม้ส้มสูตรลุงเด่น ครับ เดือดก็เราจะใส่ปลาลงไปแล้วนะครับ ปลาสดนะครับ ใส่ลงไป หัวปลาเนี่ยผมชอบกินหัวปลา เนื้อมันใส่ลงไป ปลามันจะเยอะกว่าหน่อแล้วเนี่ย ใส่ปลา3ชิ้นมาละ ปลาสดใส่ลงไป เริ่มเดือดนะครับ แล้วเราจะตามด้วย ไฮไลท์ของงานครับ ลูกคอกปลานะครับลูกคอกปลาช่อน นี่ครับ ลูกคอกปลาช่อนมันเป็นไฮไลท์ของงานเลย มันตกกินได้ทั้งตัวครับ ใส่แกงหน่อไม้เข้าไปเอาใส่เข้าไป ใส่ไปละเดี๋ยวดู ปลาช่อนนี่ครับ ต้มไปเลย เดี๋ยวถ้ามันสุกมาเราก็เอาผัก ใบแมงลักนะครับ รอจนปลามันสุกหมดนะครับ แล้วก็ใส่ใบแมงลักเข้าไป เติม ผงชูรสนิดหน่อย ถ้ามันไม่เปรี้ยวก็ใส่มะนาวนิดนึงมันจะพอดี เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าแกงหน่อไม้ส้ม เดี๋ยวมาดูปลาทอดเรา หมักกับเกลือนะครับ ทอดน้ำมันร้อนๆ รับรองว่าลำขนาด ลำจะแต้นเลยครับ น้ำมันท่วมๆนะครับ อันนี้ก็เริ่มเดือดแล้ว จริงๆเนี่ยถ้ามีปูนาสักตัวนะครับ มีปูนาสักตัวเนี่ยเอาปูนาใส่ในน้ำ แกงหน่อนี่มันจะ สวยเลย นะครับ นี่ปลาสลาก ปลาสลิดปลาสลาก มี ลูกคอกปลาช่อน นะครับ หอมจังเลย หอมหน่อไม้ดอง โอ้นี่ก็ได้ที่แล้วครับเนี่ย ได้ที่แล้วครับเนี่ย เดี๋ยวเอาเหลืองๆนิดนึงนะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ แกงหน่อไม้ส้มเรา ถ้ามีปูนะครับปูนาเอาปูนาใส่ด้วยสัก2ตัวเนี่ยน้ำมันจะเหลืองจะหอมกลิ่นปู เดี๋ยวผมชิมดูก่อน ชิมน้ำดูก่อน หอมอร่อย นะครับ อร่อยอร่อย ถ้ามีกุ้งฝอยก็ใส่ได้ครับ ใส่กุ้งฝอยไปก็ได้เพิ่มสีสัน เดี๋ยวเอาปลาขึ้นก่อนนะครับ ปลาสงฮี้ นี่นะครับ ปลาส่งฮื้อทอด กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ นี่ของเราก็ได้ที่นะครับนี่ สุกแล้วครับนี่สุกแล้ว สุกแล้วครับ พอสุกก็เอา ใบแมงลัก นะครับ ใส่ใบแมงลักลงไปเป็นอันเสร็จพิธี เมื่อกี้ผมชิมดูก็โอเคละ ใส่ใบแมงลักลงไปปุ๊บปิดแก๊สทันที ใส่นานเกินผักมันจะ ไม่มีกลิ่น ของใบแมงลักนะครับ เคล็ดลับของผมใส่ปุ๊บปิดแก๊สปั๊บเลย เดี๋ยวตักใส่ถ้วยมันก็สุกแล้วครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือ แกงหน่อไม้ส้มใส่ ปลาแล้วก็ลูกคอกปลาช่อน เมนูเช้านี้ก็มีปลาทอดนะครับ โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นแกงหน่อไม้ส้ม